ต่อวะ
ว่าปะแล้วนุ
ขอมันนำอ้นลงบ่บ่บ่อันนี้บ่เสีย13หน่วย อ้นบ่เอาลงเบิดบ่
อีกแค่สอบนะ
โอ้เสีย
สอบผมสอบ
อันกระสอบปุ๋ยสีเขียวๆนี่
สอบปุ๋ยแล้วนี่
สีฟ้านี่ เขาอีหยังนี่
ฮะ ใส่สีเขียว
สีฟ้า
นี่ ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า อันนี้เป็นข้าวเจ้าหมดเลยนะคะ ทุกคน โอ้ เมื่อยบ่ เมื่อยบ่พ่อใหญ่ บ่เมื่อย โอ้ แข็งแรงดีนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้มะลิสิพาพี่น้องมาเบิ่งเขาแบกข้าวขึ้นเล้านะคะ อันนี้เขามีหลายกระสอบเอาขึ้นหลายแน่หรอกค่ะ แต่ว่ามะลิมาบ่ทันนะคะ อันนี้ทีมงานยกนะคะ ก็มี
ฝนตก
พ่อใหญ่ดีนะคะ พ่อใหญ่ดี
พ่อใหญ่นกเขา
พ่อใหญ่นกเขานะคะ แล้วก็พ่อใหญ่เสียงอีสานนะคะ พ่อใหญ่สารนะคะ อันนี้ผู้แบกนะคะ นั่น อันอยู่ข้างในนะคะ ซอย นี่ค่ะ นี่นะคะ
ว่าจะไหน ว่าจะไหนพ่อใหญ่
นี่ โอ้ อันนี้นะคะ ผู้แบกข้าวนะคะ อันพ่อใหญ่สุพจน์นะคะ
ลงลง โอ้ ลงมาเสียง รถใหญ่เลย
โอ้
เนี่ยพอเลย
ได้สองเลย
มีแต่ผู้แข็งแรง มีแต่ผู้เฒ่าได้ยกข้าวนะคะ ผู้แบก
ผู้หนุ่มขึ้นเล้า
ผู้หนุ่มขึ้นเล้า ผู้เฒ่าอันยกข้าวนะคะ
เยี่ยม สอบไงเหรอลงมา
สอบไงให้พ่อใหญ่แบก
นี่เอาตัวนี้ก่อนนี่
หลานเคยต้องแบกสอบน้อย
ๆ ไปเอาตัวบนฟัง มันอยู่ข้าง มันอยู่ห่างกัน เขาก็เอาละ เอานกที่เขาแล้ว เอาหันดูไกล ใส่ไกลนะ
เลยอยากสอบ
ตอนนี้ก็คืออีก
เป็นอะไร บัดเสียงอย่าง
ว่าปะ แล้วนุ
ขอมันนำอ้นลงบ่ บ่ อันนี้บ่เสีย13หน่วย อ้นบ่เอาลงเบิดบ่
อีกแค่สอบนะ
โอ้ เสีย
สอบผมสอบ
อันกระสอบปุ๋ยสีเขียวๆนี่
สอบปุ๋ยแล้วนี่
สีฟ้านี่ เขาอีหยังนี่
ฮะ ใส่สีเขียว
สีฟ้า
นี่
ข้าวเจ้า อันนี้เป็นข้าวเจ้าหมดเลยนะคะ ทุกคน โอ้ เมื่อยบ่ เมื่อยบ่พ่อใหญ่ บ่เมื่อย โอ้ แข็งแรงดีนะคะ เดี๋ยวเบิ่งข้างในก่อนเด้อ ข้างใน โอ้ย ฝุ่นเกือบเต็ม เกือบเต็มเล้านะคะ อันนี้ข้าวจากนานี่
ข้าวนาเดียว
นาเดียว
เออ
ข้าวนาเดียวเกือบเต็มเล้านะคะ บอก นี่ นาสเปาะเปลอนะคะ ไอ้ นาเปาะเปลอนี่เหลืออีกนี่นะคะ อันนี้ข้าวนาเดียวได้หลายหลายนะคะ ข้าวงาม ข้าวทั้งบ้านเรามีแต่ข้าวงามๆ เด้อ
ไผจะเป็นลูกไผ่พ่อใหญ่ดีก็มา
เออ ไผอยากเป็นลูกไผ่พ่อใหญ่ดีก็มาเด้อ พ่อใหญ่ดีนกเขานะ อัน
ลูกไส้รอคือหยัง
<laughs> ลูกไส้รอเพิ่นว่า ลูกไส้รอ
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดขาบาด มาลงมาแบกสิเบิดหรอก แบกถ่ายคลิปแน่ เอาบ่ยงมามัดนี่เนาะ สาวหา เอาเชือกฟางมามัดตัวนี้บ่เนาะ เอาเชือกฟางมา มึงสิมัดตัวนี้ นี่บ่ล่ะเชือกฟาง
เมื่อยแล้วนะคะ ผู้เฒ่าเมื่อยแล้ว
โอ้ย จะซัดซ้อนนี่
โอ้ย อย่าทิ่มเลย
อันยังเมื่อยแล้ว
น้ำลายขมแล้ว
คู่เมื่อยเหรอ เหลืออีกสี่สอบหนึ่ง เดี๋ยวก็แล้วแล้ว เหลืออีกสี่สอบ อย่าฟ้าว ดี ดีได้นี่เป็นอันกระสอบปุ๋ย คันเป็นกระสอบปานนี่สิส่ำใด หนักแฮงเด้ค่ะนี่
ช่วงมาอันไว้ ช่วงมาอันไว้
ครับ เหรอ
เอากันสิสุดแล้ว พอละ เมื่อยแล้ว บ่ไหวแล้ว
เหลืออีกกระสอบหนึ่งนะคะ
ไว้ตอนนี้พ่อใหญ่แอลเฮ็ดบ่ไหวแล้ว เมื่อยแล้ว
คุณครูก็มาซอยนะคะ
น้ำลายขมแล้ว
น้ำลายขมแล้วคุณครู โอ้ มื้อแลงนี่อันลุกขึ้นบ่น้อ ก็อันนี้กระสอบสุดท้ายนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มะลิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังและรับชมนะคะ ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้มะลินำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มะลิได้เฮ็ดคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ